พระอาจารย์โจคือหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลา นี่คือว่านศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้เราจะต้องนำมาหั่นทั้งหมด
ใช่
เขียงนะครับก็จะลงอักขระยันต์
ลงอักขระยันต์
มีดที่ผมเห็นเนี่ยก็ลงอักขระยันต์
อักขระยันต์
แม้กระทั่งกระทะที่จะนำไปทำพิธี
ต้องลงอักขระยันต์
ทุกอย่างคือต้องมีอักขระกำกับ
ทุกว่านจะมีเพชรพญาธรในการรักษาเพชรพญาธรก็เป็นเทพเหมือนเทวดาซึ่งรักษาหัวว่านฉะนั้นเราต้องป้องกันกลัวท่านจะมาสูบอิทธิฤทธิ์ที่อยู่ในตัวว่านคืน
ผมเองเนี่ยชอบท้าแต่ครั้งเนี้ยไม่กล้าท้าไม่กล้าเสี่ยงเลยเพราะว่าว่านเขามีเทวดารักอยู่เนาะ เหมือนสอนพระรามเลยครับอาจารย์โอ้โหนี่ยันยังเป็นสอนพระรามเลยอะสมละแล้วปราบว่านเลยก็จะมีคาถากำกับในพิธีปราบว่านนี้ด้วยหุงว่านเนี่ยกว่าจะได้น้ำมันเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
หนึ่งว่านอย่างน้อย3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ถ้าทำแบบสุกเอาเผากินไม่ได้พวกนี้ต้องสกัดจนกว่าว่านที่เราจัดเนี่ยเปียกอย่างเงี้ยจนกว่าว่านจะกรอบแห้ง
ไม่ได้
หลังจากที่ผมกับครูทัพทีมนะครับได้เดินทางขึ้นเขาไปหาว่านศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาทำเป็นมหาชนวนมวลสารสำหรับวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ศิลาในรุ่นอายุวัฒนะที่น้องทัพทีมได้ถวายงานหลวงปู่ศิลาในครั้งนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าว่านศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้กว่าจะได้มานั้นนะครับเราต้องเดินทางขึ้นภูเขาอย่างยากลำบากตามพระอาจารย์ภัสกรขึ้นไปแล้วตามหาว่านตามตำราของหลวงปู่ศิลาเพื่อนำกลับมาทำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ครับซึ่งหลังจากที่เรารวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องเป็นหน้าที่ของพระอาจารย์โจและพระอาจารย์ภัสกรในการทำพิธีปราบมวลสารหรือภาษาอีสานเรียกว่าผาบมวลสารนั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับพระอาจารย์ภาสกรนะครับแล้วก็พระอาจารย์โจกำลังจะเตรียมพิธีศักดิ์สิทธิ์ในการรวมมวลสารนี่คือว่านโพรงแล้วก็ว่านนานาชนิดที่ขึ้นภูซานเมื่อวานนี้ที่ไปรวบรวมมาพระอาจารย์ครับในกระทะเนี่ยคือยันอะไรครับอาจารย์
เป็นยันมงคลศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับพวกควบคุมว่านควบคุมพิษให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังในวัตถุมงคลต่างๆก็เอามาไว้ผาบว่านผาบพญาธรผาบพิษต่างๆเอาไว้ในกระทะเพื่อให้เกิดความขลังศักดิ์สิทธิ์
อ๋อนี่คือพิธีผาบว่าน
ผาบว่านแล้วพิธีหุงน้ำมัน
ผาบว่านก็คือปราบ
ปราบว่านปราบพิษปราบพญาธรปราบผู้รักษา
เกิดมานะครับนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เห็นด้วยตาตัวเองพิธีทำวัตถุมงคลโบราณตามแบบอีสานครับสังเกตนะครับเมื่อเราได้ว่านศักดิ์สิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นว่านโพรงหรือว่านศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามจะต้องทำมาปราบมวลสารก่อนครับและขอให้ทุกคนสังเกตนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปราบมวลสารไม่ว่าจะเป็นมีดบางตอไม่ว่าจะเป็นเขียงหรือแม้แต่กระทะนะครับจะต้องถูกเขียนยันนะครับลงอาคมเป็นคาถาไว้เพื่อกำกับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดมากับว่านนั่นเองครับผมบอกเลยครับนี่คือครั้งแรกที่ผมเห็นถึงความละเอียดพิถีพิถันนะครับของพระอาจารย์โจและพระอาจารย์ภัสกรนะครับที่ตั้งใจในการทำพิธีปราบมวลสารและหุงมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ครับ
กราบพระอาจารย์โจครับพระอาจารย์โจคือหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลานี่คือว่านอะไรครับที่นำมาทำพิธีนี้
อันนี้เป็นผงว่าน108ที่อาตมาเวลาไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาแต่ละจุดแต่ละจุดถ้าไปเจอก็เก็บมาสะสมไว้แล้วก็มาบดเป็นผงในการทำเป็นมวลสารหรือวัตถุมงคลต่างๆแล้วก็จะมาบดรักษาเก็บไว้
หอมมากครับอาจารย์เหมือนยาเลย
คล้ายๆธิดามณีก็ว่าได้
นี่คือว่านที่พระอาจารย์ไปธุดงค์หรือจาริกก็จะเก็บไว้
ไปพักภาวนาตามถ้ำตามป่าเพราะแต่ละจุดแต่ละจุดมันจะมีว่านไม่เหมือนกัน แต่ละเรื่องมันต่างกันรักษาคนบ้างเกี่ยวกับมหาเสน่ห์บ้างมหานิยมบ้างต่างๆแล้วก็ขอกับเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็เอาติดย่ามลงมาด้วยในแต่ละจุด
ถือเป็นหนึ่งในมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะ
ทำในวันนี้ในการหุงน้ำมัน
ครับพระอาจารย์
เดี๋ยวจะได้มอบให้กับโยมสองมือเบรับ
พระอาจารย์มอบให้กับนะครับน้องครูทับทิมเพื่อนำไปทำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นี่คือว่านศักดิ์สิทธิ์ที่ไปหามาจากบนภูเขา
ค่ะ ใช่ค่ะที่พี่ยุงเจอก็คือเป็นว่านพงใช่ไหมคะเมื่อวานแล้วก็มีตอนเช้ามืดนะคะได้มาอีกอันเนี้ยค่ะ
อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
ต้องให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าเขามีที่ไปที่มายังไง
พระอาจารย์ครับว่านนี้คือว่านอะไรครับอาจารย์
เรียกว่าบรเพชรช้างหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสบู่เลือดขาว
ว่านสบู่เลือดขาวเพิ่งเห็นของจริงครั้งนี้ทำไมว่านนี้มีความพิเศษยังไงครับอาจารย์
ส่วนมากเนี่ยว่านพวกนี้อย่างที่ภูเขาที่ขึ้นไปจะมีหน้าผาใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
พวกนี้จะชอบเกิดกลางหน้าผาจะมีเกิดกันกลางหน้าผาหรือบนยอดหินเนี่ยพวกนี้สรรพคุณอีกเป็นยาหนึ่งก็คือเป็นยาแก้ปวดก็ได้เป็นยา
ครับ อ๋อเป็นยาแก้ปวดด้วย
ใช่มีสรรพคุณเป็นยาแก้ปวดได้ด้วย
แล้วในทางพุทธคุณเนี่ยว่านชนิดนี้
ว่านชนิดนี้ก็คือส่วนมากจะเกี่ยวกับมหานิยม
อ๋อเป็นเมตตามหานิยม ว่านสบู่เลือดขาว
ใช่ที่เราเดินไปตรงผาตรงที่พี่ยุงที่มันจะเป็นวิวอะค่ะที่วิวใช่
ใช่แต่ว่าในการเก็บเนี่ยถ้าคนไม่ชำนาญจริงๆคือยาก
ยากเพราะเขาขึ้นอยู่ทางชันเลยนะผาเลย
หน้า ใช่
ใช่
โอ้พระอาจารย์นี่เราโชคดีมากนะที่ทีมงานไปหาว่านสบู่เลือดขาวนี้มาได้นี่คือเมตตามหานิยมที่จะร่วมกับว่านโพรง
ใช่ค่ะพี่ยุง
ส่วนตัวนี้เนี่ยกลมๆนี้คือเรียกว่าว่านพระฉิมพลี
ครับ ขออนุญาตครับทัพทีมหยิบขึ้นมาให้กล้องดูหน่อยว่านนี้คือว่านอะไรนะครับอาจารย์
นี่ค่ะ
ว่านพระฉิมพลีก็คือเกี่ยวกับมหาลาภ
มหาลาภ
ใช่
พระฉิมพลีว่านนี้เป็นเหมือนลูกไม้เหรอครับหรือเป็นว่านเลยอ๋อ
ใช่น่าจะเหมือนพระธาตุพระศิวลีที่เป็นตะปุ่มตะปุ่ม
อื
จริงด้วยมีความเหมือนพระธาตุ
ม
คือพระศิวลีเด่นในเรื่องโชคลาภอยู่แล้วเนี่ยลูกใหญ่ก็มี
อ๋อหัวใหญ่ก็มีนี่เป็นความรู้ใหม่เลย
หัวใหญ่
ค่ะพี่ยุง
เนี่ยพวกนี้จะเกี่ยวกับพวกนี้พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับจ่าว่านจะเป็นตัวคุมว่านทั้งปวง
จากว่าน
อ๋อจ่าว่านนี่จะเป็นตัวคุมว่านทั้งปวง
ใช่เขาเรียกว่าจ่าว่านหรือพญาว่านเนี่ยตัวนี้จะคุมจะควบคุมว่าน
อืมค่ะ หมายถึงอันนี้เหรอคะ
ใช่
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะพระอาจารย์
จ่าว่าน
จ่าว่านอืม
พระอาจารย์ครับแล้วว่านศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้เราจะต้องนำมาหั่นทั้งหมด
ใช่
เขียงนะครับก็จะลงอักขระยันต์
ลงอักขระยันต์
มีดที่ผมเห็นเนี่ยก็ลงอักขระยันต์
อักขระยันต์
แม้กระทั่งกระทะที่จะนำไปทำพิธี
ต้องลงอักขระยันต์
ทุกอย่างคือต้องมีอักขระกำกับ
กำกับเพราะว่าทุกว่านจะมีเพชรพญาธรในการรักษา
เพชรพยาธรคืออะไรครับอาจารย์
เพชรพญาธรก็เป็นเทพเหมือนเทวดา
เทวดาอารักษ์ใช่ไหมครับ
อารักษ์ซึ่งรักษาหัวว่านฉะนั้นเราต้องป้องกันเวลาอะไรเพราะกลัวท่านจะมาสูบอิทธิฤทธิ์ที่อยู่ในตัวว่านคืน ต้องเอาพวกนี้คุมและป้องกันไว้
โอ้เข้าใจละ
หลังจากทำพิธีนะครับปราบมวลสารนะครับหั่นมวลสารนะครับเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บริกรรมคาถานะครับเพื่อบอกกับเทวดาอารักษ์นะครับที่รักษาว่านศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อขอนะครับว่านมงคลอันนี้นะครับมาทำพิธีนำไปเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์สำหรับทำวัตถุมงคลเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงกับพิธีกรรมต่อไปซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือพิธีหุงมวลสารศักดิ์สิทธิ์ครับผมอยากให้ทุกคนนะครับได้เห็นพร้อมๆกันเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเช่นกัน ถ้าไม่มีคุณครูทัพทิมพามา ผมคงไม่ได้เห็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในการหุงมวลสารจากพระอาจารย์โจ และพระอาจารย์พัสกร ลูกศิษย์ที่ร่ำเรียนวิชาผงยามวลสารนี้มาจากหลวงปู่พระมหาศิลาครับ
ที่ต้องทำแบบนี้คือจะต้องทำพิธีที่เรียกว่าพิธี
ผาบว่าน
ผาบว่าน
ผาบหรือปราบภาษาอีสานเรียกว่าผาบ แต่ภาษาไทยเรียกว่าปราบปราบนี่คือการกำราบให้ว่านเนี่ยจากที่มันฤทธิ์แรงๆเหมือนกับว่านโพงเนี่ยปกติมันจะคันฉะนั้นเราต้องผาบในการกำหนดว่าคนเอาไปใช้นี่ถ้าอิทธิฤทธิ์ของแต่ละว่านเนี่ยมันเยอะมันจะเป็นภัยแก่เราคนใช้ฉะนั้นเราต้องผาบให้อิทธิฤทธิ์มันไม่ถึงว่าฆ่าให้มันตายแต่อิทธิฤทธิ์มันลดลงแต่ว่าหลายๆว่านมารวมกันก็อยู่ที่ครูบาอาจารย์ที่จะกำหนดอธิษฐานจิตปลุกเสกว่าจะให้ไปด้านไหนด้านไหน
ในนี้คือมีทั้งเมตตามหามงคล เมตตามหาเสน่ห์
ใช่แล้วก็มหาลาภ
นะครับ แล้วก็มหาลาภเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับดูพิธีนะครับศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับให้เห็นกับตาด้วยว่ากว่าจะสกัดว่านมงคลนี้ทำเป็นมวลสารและได้เป็นน้ำมันเป็นยังไง
ครับเจริญพร
มีเรื่องแปลกที่ผมได้เจอในขณะที่ถ่ายทำนะครับในขณะที่ทางพราหมณ์เนี่ยเขาสับว่านโพรงนะครับออกเป็นชิ้นๆเนี่ยบังเอิญเนี่ยน้ำนะครับที่อยู่ในว่านเนี่ยกระเด็นโดนแขนของผม สิ่งที่เกิดขึ้นแปลกมากครับผมรู้สึกถึงความแสบร้อน ผมรู้สึกถึงความคันนะครับแต่แปลกมากครับพราหมณ์นะครับที่ทำในการหั่นเนี่ยแกไม่รู้สึกเจ็บปวดแกไม่รู้สึกแสบร้อนอะไรเลยทั้งที่ผมเนี่ยโดนน้ำกระเด็นไปนิดเดียวผมรู้สึกคันแล้วครับนี่คือเรื่องที่แปลกมากนะครับกับสิ่งที่ผมเห็นกับตานะครับแล้วก็ได้สัมผัสในพิธีปราบว่านครั้งนี้ครับ
ไม่คันเลยเหรอพี่
ไม่ครับ
ไม่รู้สึกแบบแสบร้อนหรือมีอะไรอย่างนี้เหรอ
ปกติครับ
ปกติเหรอ ผมเองเนี่ยชอบท้าแต่ครั้งเนี้ยไม่กล้าท้าไม่กล้าเสี่ยงเลยเพราะว่าว่านเขามีเทวดารักษ์อยู่เนาะ
เราได้ทำการขอแล้วครับ
ครับ นี่คือต้องสับว่านทั้งหมดให้ละเอียดเพื่อนำไปหุง
ครับผม
ครับ จะเห็นนะว่าว่านเหล่านี้มีความคล้ายกับ พืชตระกูลโสมพืชตระกูลพวกมันอะไรอย่างเงี้ยแต่มีกลิ่นหอมและอะไรที่มีกลิ่นหอมนะผมบอกเลยมีพิษในตัวตามธรรมชาติที่ผมเรียนรู้มานะอะไรที่หอมอะไรที่เย้ายวนเนี่ย
เอาอีกอันนึงนะขยับ
มีพิษแน่นอนเวลาที่ใช้ในการกวนว่านกว่าจะได้น้ำมันเนี่ยใช้เวลานานไหมครับหุงว่านเนี่ย
ให้มันลุก
หุงว่านอย่างน้อย3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ถ้าทำแบบสุกเอาเผากินไม่ได้พวกนี้ต้องสกัดจนกว่าว่านที่เราจักเนี่ยเปียกอย่างเงี้ยจนกว่าว่านจะกรอบแห้งเหมือนกันกับแคบหมูเหมือนเราจืดเอาน้ำมันจากไขมันของ
ไม่ได้ ไขมันของพืชของสัตว์
ใช่เหมือนกัน
เหมือนกันเข้าใจละหุงก็คือการเอาสกัดเอาน้ำมัน
เอาน้ำมัน
หุงจนแห้งเลย
คือหยิบขึ้นมาเนี่ยเราใช้มือบีบคือต้องเป็นผงได้เลย
แล้วระหว่างนะครับหุงน้ำมัน3 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องเขาเรียกบริกรรมคาถาไหมครับ
การบริกรรมคาถานี่ก็คือครูบาอาจารย์จะเสกไว้แต่ละมุม
สี่มุมนี้ใช่ไหมครับ
จะมีเฉลียวหรือตาเหลียวในการกันพญาธรมารบกวนต้องขึ้นโรงพิธีไว้ไม่งั้นพญาธรมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะมาเรียกเอาอิทธิฤทธิอิทธิคุณในหัวว่านซึ่งเขาเป็นคนรักษาว่านกลับไปทำให้ไม่มีพุทธคุณหรือไม่มีอิทธิฤทธิอิทธิคุณในหัวว่านครับฉะนั้นเราต้องทำโรงพิธีในการป้องกันควบคุมไม่ให้มันออกจากโรงพิธีมณฑลที่เราจัดไว้
ครับ กลับไป
อันนี้คืออย่างค่ะพระอาจารย์
เป็นนั่นลงตัวครอบตัวคุ้มบานต่างๆไว้
อันนี้พระอาจารย์บอกว่าเป็นแบบว่ายันเพื่อลงครอบว่านต่างๆไว้เป็นเหมือนผู้คุมว่านต่างๆที่จะอยู่ในกระทะใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นหัวใจธาตุเป็นพระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อ
นี่มี5ชิ้นนี่คือพระพุทธเจ้า5พระองค์
ไปลงกระทะ
ครับ
สาธุ
เขาเรียกว่าว่านกำกับด้วยยันตัวคุม
ใช่ค่ะยัน
ยันพระพุทธเจ้า5พระองค์
ค่ะ
เอาละว่านทั้งหมดจะโดนเนี่ยครับคุมทั้งหมด5ทิศเลยน้องคุมเขาเนาะคุมกำกับว่านทั้งหมดนี่คือพิธีปราบว่านแล้วก็จะหุงว่านทั้งหมดเพื่อนำน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ไปใช้เป็นมวลสาร
แล้วก็อันนี้จะเป็นมวลสารที่เอาครูให้มาเมื่อกี้
ว่าน108ถ้าอาจารย์โจให้มา
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือใส่ไปด้วยกันนะคะ
ว่านศักดิ์สิทธิ์ที่หามาด้วยความยากลำบากทั้งหมดนี้กว่าจะได้มาต้องขึ้นเขาไปด้วยความลำบากด้วยความมุมานะเพียรพยายามและสุดท้ายนะครับต้องขอเทวดาอารักษ์สุดท้ายก็ต้องมากำกับด้วยวิธีตามแบบตำรานะครับครูบาอาจารย์และต้องใช้เวลาใช้พลังใจใช้แรงอธิษฐานกว่าจะได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นำไปทำเป็นวัตถุมงคลในวาระอายุวัฒนะนะครับหลวงปู่พระมหาศิลาครับเหมือนสอนพระรามเลยครับอาจารย์ สอนพระรามเหรอครับ โอ้โหนี่ยันยังเป็นสอนพระรามเลยอะสมละแล้วปราบวาดเลยเอาละนะครับพระอาจารย์ภาสกรนะครับเขียนอักขระยันสอนพระรามเรียบร้อยแล้วนอกจากเขียนยันกำกับแล้วก็จะมีคาถากำกับในพิธีปราบว่านนี้ด้วยขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเทวดาอารักษ์ที่พวกเราได้ขึ้นไปขอขมานะครับเราขอว่านศักดิ์สิทธิ์นี้มาขอให้เราสามารถใช้ว่านและมวลสารศักดิ์สิทธิ์นี้นำไปทำวัตถุมงคลในวาระอายุวัฒนะหลวงปู่พระมหาศิลานะครับในปลายปีนี้ขอให้สำเร็จลุล่วงตามหน้าที่ภารกิจที่ครูทัพทีมวราได้รับมาจากหลวงปู่ในการสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอช่วยหลวงปู่พระมหาศิลาสร้างวัดขอให้ครูทัพทีมทำได้สำเร็จด้วยเทินสาธุสาธุสาธุครับและนี่คือมวลสารที่ทำการหุงนะครับเพื่อเตรียมไปทำวัตถุมงคล
ค่ะ
ผมถามนิดนึงทัพทีมทั้งหมดนี้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นี้จะเอาไปทำอะไรบ้าง
ในส่วนของน้ำมันนะคะก็จะไปแทนน้ำมันตังอิ๋วเป็นเสมือนกาวเวลาเราทำพระผงจะให้มวลสารเนี่ยอยู่ติดกันเชื่อมกันเหมือนกาวค่ะ
แสดงว่าใน
รุ่นเจริญอายุวัฒนะมงคลหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยค่ะจะมีพระผงด้วยค่ะพี่
เอาละความลับออกมาแล้ว <laughs> แสดงว่าจะมีพระผงด้วยนะครับเพราะว่าเคี่ยวน้ำมันตังอิ๋วเคี่ยวเป็นน้ำมันที่จะไปรวมมวลสารนี้นะครับจะมีพระผงหนึ่งแล้วผมขอเงี้ยพรที่สำเร็จเนี่ยต้องเกิดจากพระอาจารย์โจครับ
ก็ให้สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังป่าความปรารถนาใดเจตนาที่ท่านตั้งไว้ดีแล้วขอให้สำเร็จทันใจสมปรารถนา
สาธุครับ
และหลังจากที่เตรียมมวลสารศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับพระอาจารย์โจนะครับและพระอาจารย์พัสกรก็มอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์นี้ให้กับคุณครูทัพทิมเพื่อนำไปสร้างวัตถุมงคลแห่งปีครับนั่นก็คือเหรียญหลวงปู่พระมหาศิลาทั้งเนื้อโลหะและเนื้อผงนะครับในรุ่นเจริญอายุวัฒนะที่จะถึงนี้ครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าพระอาจารย์พัสกรและพระอาจารย์โจ นะครับเล็งเห็นความตั้งใจของคุณครูทับทิม ซึ่งนะครับพระอาจารย์ทั้งสองก็ตั้งใจนะครับกับพิธีในการเตรียมนะครับมหาชนวนมวลสารครั้งนี้ ในการถวายงานแก่หลวงปู่พระมหาศิลาร่วมกันครับเพราะวัตถุประสงค์นะครับในการสร้างวัตถุมงคลทั้งหมดในครั้งนี้นะครับที่คุณครูทับทิมได้รับหน้าที่จะนำไปเป็นปัจจัยนะครับในการสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่จะประดิษฐานอยู่ที่วัดของหลวงปู่ศิลาในอนาคตนั่นเอง และผมเองนะครับต้องขอบอกบุญพี่น้องไว้ณที่นี้เลยนะครับว่าเหรียญวัตถุมงคลทั้งหมดนะครับที่คุณครูทับทิมได้ถวายงานนะครับรับหน้าที่ในครั้งนี้ในการจัดสร้างวัตถุมงคล จะเปิดจองนะครับในวันที่ 6 เมษายนที่ถึงนี้ย้ำนะครับจะเปิดให้ร่วมบุญในวันที่ 6 เมษายนที่ถึงนี้นะครับใครที่อยากร่วมบุญในการร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอถวายให้กับหลวงปู่แล้วก็จะมีการเปิดจองนะครับพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 6 เมษายนทั้งการ walk in ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับกว่า 20 กว่าจังหวัด และยังมีศูนย์จองนะครับที่จะเปิดจองในออนไลน์อีกหลายสิบศูนย์จองเลย ซึ่งในวันที่ 6 เมษายนนะครับทางเพจโปรดิวเซอร์ ยุงของเรานะครับก็จะร่วมเป็นสะพานบุญ ร่วมในการถวายงานนะครับช่วยน้องทัพทิมในการสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอให้กับหลวงปู่ศิลาเช่นกัน ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวอีกที แต่แน่นอนครับวันที่ 6 เมษายนจะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศทั้งออนไลน์และ Walk in จองแน่นอนครับ และผมบอกเลยนะครับนี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่มาก ตั้งแต่ขึ้นภูเขาไปหามวลสารรวมทั้งนะครับหลังจากนั้นก็นำมาทำพิธีหุงมวลสารจนได้มหาชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์และหลังจากนี้นะครับคือภารกิจอันยิ่งใหญ่ต่อไปก็คือ การเป็นสะพานบุญบอกบุญให้พี่น้องมาช่วยกันสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอให้หลวงปู่พระมหาศิลา นี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่มาก ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทับทิมทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดและขอให้น้องทำได้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอให้หลวงปู่ให้สำเร็จนะน้องนะพี่เป็นกำลังใจให้ครับ